สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits เช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ทอมนะครับเข้าเซิร์ฟมาก็มาเจอเด็กเกรียนนะครับด่าคนไปทั่วเลยนะครับผมผมยืนจ้องมันมาพักใหญ่แล้วดูดิดูดิมันพิมพ์ด่าพวกฝรั่งยับเลยนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรนะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับทุกคน มันพิมพ์ด่าแบบชาวบ้านเขาแบบเต็มไปหมดเลยนะฮะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมอย่างงู้นบ้างอย่างนี้บ้างแบบด่าเขาไปทั่วไอ้ตัวนี้ก็อยากให้ผมไปเทรดผลเสือมันบอกว่าสถุนจัดอะไรด้วยก็ไม่รู้นะครับทุกคนผมงงว่ะ ถามมาดิทุกคน ด่าทำไม ถามไปก่อนนะฮะด่าทำไม เออผมงงว่ะไปด่าเขาทำไมอ่ะไปด่าเขาทำไมครับ มันบอกว่าเฮ้ยยุ่งไรอ่ะเฉยโอ้โห ก็อยากยุ่งอ่ะเนาะไอคนนี้มันอยากให้ผมไปเทรดผลให้มันเว้ย มันเห็นผมมีผลเสือเพราะว่าตอนแรกผมเอาผลเสือออกมาโชว์แอคไว้ทุกคนเฮ้ยมันให้ผลสปิริตผมเฮ้ย เอานะกูเอานะ กูเอานะนี่ เฮ้ยเอานะนี่มีมังกรด้วยเฮ้ย อ่ามาดิมา มันจะแลกมาเฮ้ยแลกจริงปะเนี่ย ถ้ามันเอาผมเอานะเนี่ย ถ้ามันเอาผมเอานะผมให้ผลเงากับผลเสือ มันเอาไหมอ่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ยมันเอาเฉยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็ด่าอยู่นั่นแหละเดี๋ยวนะอยากเข้าหัวรถเหรอเยสทำไมอะครับถามก่อน ทำไมครับ เฮ้ยเดี๋ยวขอบคุณคนนี้ก่อนนะครับพิมพ์ไปก่อนนะครับทุกคน ที วาย นะฮะมันจะเอาไว้น่อมคืนเหรอ <laughs> มันภาษาอะไรวะน่ะมันบอกว่ายุ่งอะไรกับกูด้วย ทำไมครับ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะผมได้ผลสิบสามล้านเว้ยไอ้เชี่ยได้ห้าผล ได้ผลมังกรผลบิ๊กมัมผลลอแล้วก็ผลเวนอม เชี่ยโหดสัส เอาเปล่าไอ้กระจอกเอาอะไรวะดูก่อน หนึ่งหนึ่งกับกูเปล่ามันบอกหนึ่งหนึ่งเหรอถามมันก่อนหนึ่งหนึ่ง หรอครับ น่าจะหนึ่งหนึ่งน่าจะท้าหนึ่งหนึ่งนะ มันน่าจะท้าผมหนึ่งหนึ่งนะครับทุกคน เออทุกคน เดี๋ยวผมนะครับ อ่าจะเดิมพันกับมันนะทุกคนเอาผลที่ผมได้มาไม่แก้เดิมพันกับมันดีกว่านะฮะ หนึ่งหนึ่งชนะ ได้ผลปีศาจเอาไหมเออแพ้เสียผลปีศาจจัดไปทุกคนเฟี้ยวเฟี้ยวตึงๆเลยนะฮะ เอาดิเยสถามมาก่อน นายมีผลอะไรบ้าง ผมมีทุกผลนี่จัดไปผมมีทุกผล ตึงๆฮะห้าล้านเกมเมอร์กำลังหาตี้เล่นเกมที่ Gamingo สำหรับใครที่อยากได้ Robux ฟรีๆเพียงดาวน์โหลดแอป Gaming Go จากนั้นล็อกอินรายวันเพื่อรับเพชรและทำภารกิจต่างๆเพื่อที่จะรับเพชรมาแลกของรางวัลเป็น Robux ที่เราต้องการนั่นเองหรือแค่ดูวิดีโอสั้นๆก็สามารถรับเพชรรายวันได้แล้วและสำหรับใครนะครับที่อยากแลกของรางวัลก็มีของรางวัลให้เลือกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Robux ต่างๆนะครับผมก็สามารถแลกได้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดแอปก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปและสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นั่นเองนะครับทุกคนและ Gaming Go นะครับก็สามารถเลือกเกมที่เราต้องการจะเล่นได้ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นสังคมของเกมนั้นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Roblox หรือเกมต่างๆนะครับก็จะมีเป็นในส่วนของฟังก์ชันนะครับที่จะสามารถทำให้เราพูดคุยกับเพื่อนๆได้ในระหว่างเล่นเกมด้วยนะครับทุกคนและจะมีเป็นฟังก์ชันที่จะสามารถช่วยให้เราหาเพื่อนเล่นเกมได้โดยใช้เวลาไม่ถึงสามวินาทีนะครับทุกคนซึ่งไวมากๆเลยนะครับผมอันนี้เห็นไหมแป๊บเดียวนะครับพี่ก็หาตี้เล่นเกมได้แล้วนะครับทุกคนและก็นะครับสำหรับ Gaming Go ก็จะมีเป็นในส่วนของฟังก์ชันนะครับเพื่อที่จะเร่ง speed เกมของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับผมเห็นไหมนี่นะฮะโอ้โหเพิ่ม speed เกมโคตรไวนะครับทุกคนเห็นไหมเปิดเกม Roblox แค่แป๊บเดียวเองนะครับทุกคนไวมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าแอปเขานี่ดีจริงๆเลยนะครับทั้ง Robux ฟรีและก็สามารถเล่น speed เกมได้ด้วยนะครับผมและก็สามารถแชทและก็พูดคุยกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มจริงๆนะครับทุกคนและก็สำหรับใครนะครับที่ชอบแอปนี้นะครับก็อย่าลืมกดห้าดาวให้แอปของเขากันเยอะๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้เตรียมหรืออะไรนะครับทุกคนเห็นไหมก็มาเจอพวกฝรั่งพวกต่างชาติอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้นะทุกคนผลพิษอ้าวชิบหายแล้วผลพิษผมมีสองผลแล้วนะครับทุกคนเนี่ย อ้าวเวรกรรมอ่ะได้ได้ได้ไม่ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาผลพิษออกมาตอนเทรดกับมันเนาะ โมไอเวนเอาจริงจริงผมมีทุกผลผมมีทุกผลจริงๆเออผมจะโกหกมันทำไมวะผมมีทุกผลจริงๆอ่ะ ผลถาวรนะทุกผลน่ะ <laughs> แล้วก็บอกไว้ก่อนไหนโชว์ไหนโชว์ไหนโชว์ โชว์ผลก่อนเอ้ยโชว์ผลก่อนเอ้ยเก็บผลฟรีก่อนอ่ะเก็บผลฟรีก่อนเก็บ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 อ่ะจัดเก็บไปก่อนแล้วกัน ไหนผล พิษ ครับ ถามมันก่อนเย็ดเอาว่ะผลพิษก็มาว่ะ เฮ้ยไอตัวนั้นเมื่อกี้มันกินผลอะไรผมไปแล้วไม่รู้นะทุกคน เย็ดอันนี้ก็บอกจะให้เทรดอย่างเดียวอันนู้นก็จะเทรดอย่างเดียวอือหือเฮ้ยแลกก่อนบอกมันก่อน แลกก่อนไหมจะเล่นด้วย เออแลกก่อนหรือเปล่าจะเล่นด้วยเนี่ย อันนี้ก็มีผลเสือวะน่าจะมันไปเทรดสองคนนี้เนาะ ไอ้สองคนนี้น่าจะไปเทรดกันนะครับทุกคน ผมอยากได้ผลก่อนเอ้ยมันบอกว่าอะไรเนี่ยไอ้หลังแรกเสือกไปเอาเอง ฮะ งงจริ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 งครับจริงครับ จริงครับไม่รู้อะไรจริงแต่ผมจริงไปก่อนอะจริงๆเฮ้ยมันไปแล้วว่ะ มันไปแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมจัดเก็บผลกิโลก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ให้ผมต้องเอาผลพิษออกไปนะฮะทุกคน เชี่ยเวรแล้วไง แป๊บแฮะแป๊บแป๊บผลเต็ม เอาเวรแล้วทุกคนได้ผลสโมกมาด้วยอะไรวะเนี่ย จัดเก็บก่อนแล้วกันนะฮะ จัดไปอ่ะผมเอาผลพิษออกมาแล้วอ่ะนั่งนั่งใหม่นั่งใหม่นั่งใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนมันบอกว่ากระเป๋าเต็มใช่ไหมเมื่อกี้ กระเป๋าเต็มครับน้องเยส ไหนวะ ผมเอาผลอะไรให้มันดีวะทุกคนผมมีผลบิ๊กมัม อ่ะผมให้ผลฟินิกซ์แล้วกันนะฮะฟินิกซ์ผมไม่ได้ใช้ เฮ้ยมันไม่มีฟินิกซ์เหรอ อ้าว โอ้โหผล love ก็ไม่ได้ผลพระผมไม่ให้ เควกโอ้โห อะไรก็อะไรเดีย บาเรียอ่ะได้อ่ะแรกเลยอ่ะผมให้บาเรียผมให้บาเรียมาแล้วกัน กดแรกเลยครับน้องเพนไปดิ แรกเลยครับน้อง ผมจะบิดมันนะครับทุกคน ผมจะแกล้งบิดมันนะ เฮ้ยกากไปเปล่าไม่กากครับไม่กาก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  มันบอกว่ากากไปเปล่ามันก็กากนั่นแหละแต่ก็ ก็ต้องแลกอ่ะเอ้ยไอ้แลกว่ะแลกว่ะ เอ้ยมันได้ผลพิษอีกอีกอีกอันหนึ่งแล้วทุกคนเฮ้ยผมได้ผลพิษอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะกินผลพิษอันนี้แล้วก็ไปเล่นกับมันนะฮะเย็ดเค ตึงตึงจัดเนี่ยแดกโชว์เอ้ย บอกมันก่อนเนี่ยผมไปแล้วนะไม่เล่น ฮ่าฮ่าฮ่า แกล้งด่ามันก่อนนะครับทุกคนโง่ให้ผลมาเอง <laughs> โง่ให้ผลมาเอง แล้วก็พิมพ์ไปฮะบิดคมคม บิด คมคมนี่บิดคมคมมันบอกว่าอ้าวเลยวะทุกคนเฮ้ยนาย <laughs> เฮ้ยดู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 มันดิดูดูมันดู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  ไปแล้วทุกคนไปแล้ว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  ผมหนีแล้วมันตามไหมมันตามไหม เฮ้ยนายทำไมมันตามมันตามมันตาม มันตามมันตามมันตาม มันตาม เฮ้ยบอกมันก่อนเนี่ยมันถามว่าทำไมก็นายปากดีอะเออ ก็นายปากดีผมชอบบิดพวกปากดีนี่ ดูดิมันเฮ้ยอย่างเดียวเลยอะ ไปทุกคนผมวิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนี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 มันก่อนวิ่งหนีมันก่อนตามปะวะ มันตามวะมันตามมันตาม แล้วแจ้งตำรวจโอ้โหยังจะแจ้งตำรวจจับกูด้วย โอ้โห ทุกคนไปแจ้งตำรวจจับผมปะเนี่ย เฮ้ยผมผมบอกมันดิผมกินแล้วนะผมกินแล้วนะ ผมกินแล้วนะ จัดไปทุกคนเพียวๆแล้วก็แดกแดกโชว์ต่อหน้ามาเลยแดกโชว์ต่อหน้ามาเลยทุกคนผมกินแล้วนะผลพิษเนี่ย ผมกินโชว์เลยเอาคืนมากินละ <laughs> ผมกินละ นี่ไอ้จะไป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 จะไปจะเจอแล้วก็ตูม ไม่ให้ครับพิมพ์ไปดิไม่ให้ครับ ไม่ให้ครับไม่ให้ครับ กินไปแล้วเออบอกไปก่อนกินไปแล้ว เอาคืนไม่ได้ มันจะร้องไห้ปะเนี่ยมันจะร้องไห้ปะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะผมแกล้งเด็กอะเย็ดเอ้ยมันใช้ผลโมจิตื่นแล้วเย็ดเคเอ้ยมันจะตีผม <laughs> เพราะผมขำว่า <laughs> ดูมันดิดูมันดูดินโอ้โหมันหัวร้อนอ่ะร้องไห้ก่อนเร็วร้องไห้ก่อน ร้องไห้สิ จะให้คืน ฮ่าฮ่าฮ่า ดูดิมันโหรัวๆเลยอะ <laughs> สะใจว่ะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมก็ไปเล่นหนึ่งหนึ่งกับมันนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ขอแกล้งมันก่อนขอแกล้งมันก่อน ไหนออกมาก็บอกแล้วกินไปแล้วไงเนี่ยกินไปแล้วเนี่ยกินไปแล้วไม่บอกว่าเราไม่เล่น <laughs> กินไปแล้วกินไปแล้วเนี่ย มาล้วง คอ ออกไปสินี่เออมาล้วงคอออกไปสิ จัดไปหือโคตรอร่อยอ่ะช็อตเมื่อกี้แบบโคตรอร่อยอ่ะยืนกินต่อหน้าโคตรอร่อยเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคนผมจะลองแกล้งออกไปดูเนี่ยว่ามันจะตามมาตีผมไหม ฟ้องแม่ดิพิมพ์ไปดิฟ้องแม่สิฟ้องแม่สิเออฟ้องแม่สิฮ่าฮ่าฮ่า ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะแกล้งออกไปนะครับ ผมจะแกล้งออกไปนะฮะไม่รู้ว่ามันจะตามหรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมเดินเดินเดินก่อนเดินก่อนมันตามเปล่าวะ เฮ้ยมันตามไหมมันตามไหมมันตามเปล่าวะ มันหาผมทุกคนมันหาผม <laughs> มันมามันมาทุกคนมันมามันมาอ้ามันมามันมามันมาทุกคนมันมา มันมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะ เยดเคเออมันจะเออเอ้ยแล้วก็ตูม อ่ะโดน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 อ่ะมันจะเฮ้ยไหนเอาเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกมันตายแล้วนะมันตายแล้วนะมันตายแล้วนะ เอ้ยมันตุยแล้วนะมันตุยแล้วนะ <laughs> ผมข่าวมาทุกคนเอามันไปไหนแล้ววะ เอาตายตาย <laughs> ผมขำไว้ทุกคนเดี๋ยวนะ ผมขำจริงนะเนี่ย เฮ้ยผลพระเหรอผลพระเหรอ เฮ้ยผลพระก็มาสิผลพระก็มาสิเฮ้ยผลพระก็มาสิ ผลพระก็มาสิครับ เออผลพระก็มาสิครับ ผลพระก็มานะครับมามาสิครับเยส เอ้ยเอ้ยมันโดนไอ้ไอ้นั่นโดนไอ้นั่นโดนไอ้นั่นโดนทุกคนตูมนะฮะแล้วก็ บึ้มบึ้มรัวๆตุ้มตุ้มรัวๆไป ไปโดนโดนพิษผมฮะตอนนี้มันโดนพิษผม ไอ้พระมันโดนพิษผมเว้ยทุกคนเฮ้ยผมแปลงร่างไม่ได้ ผมแปลงร่างก่อนนะฮะทุกคนตอนนี้แล้วก็ผมต่อยพระก่อนแล้วกัน ตุ๊บเอ้าผมไปจัดการไอ้ตัวนั้นเฉย เวรอะไรเงี้ยทุกคน ถอยไปไอ้พระ ถอยไปไอ้พระเอ้าไอ้พระมันเวลพันเจ็ดเองนะทุกคน ไอ้พระโดนนะทุกคนไอ้พระโดน เอาไม่ใช่พระไอ้พระอยู่นู่นทุกคน
Nope.
เฮ้ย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 เดี๋ยวผมเกือบตะวีโอ้โหมันคอมโบเป็นด้วย เอาโดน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 อ่ะโดน บึ๊บเรียบร้อยฮะ นี่ตุยบอกเลยว่าตุยตุย เฮ้ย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 อ่ะอ่ะ อือหือผมเนี่ยเกือบตุยนะทุกคน ผมเกือบตุยไว้ทุกคนผมเกือบตุยผมเกือบตุยฮะผมเกือบตุย
Nope.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมโดนไอ้พระเล่นนะฮะ ไอ้นั่นมันก็พิมพ์ยับเลยทุกคนดูดิโหนายโหนายนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยฮะเอ้าเอ้าเอ้าชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เป็นไรอ่ะ ผมค้างเหรอ เฮ้ยทำไมอ่ะผมค้างเหรอเนี่ย เอาเศร้าเหรอทุกคนผมค้างว่ะโอเคครับทุกคนเมื่อกี้ฮะเกมมันมีปัญหาเว้ย เหมือนว่าแบบว่าเน็ตมันเหมือนจะหลุดอะไรงี้นะครับทุกคนแต่ก็ไม่ได้เน็ตหลุดนะครับเหมือนเกมมันบั๊กหรือแฮงอะไรสักอย่างนะครับทุกคนผมก็เชื่อมต่อใหม่มาก็อยู่เซิร์ฟเดิมเนาะไอตัวนี้ก็พิมพ์ขอผลผมเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนดูดิ มันจะตีกับผมอย่างเดียวเลยเว้ย นะเราขอได้ไหมพิมพ์บอกไปก่อนนะฮะไม่ให้ ไม่ให้ จัดไปเฟี้ยวๆ เมื่อกี้ก็ไปเล่นแล้วไงเออเมื่อกี้ก็ไปเล่นแล้วไง นายปากดีทำไมอ่ะ ถามมันก่อนนะครับทุกคนว่ามันปากดีทำไม ถ้านายไม่ปากดีผมคงไม่บิดนะครับนี่จัดไป ไปด่าเขาทั่วเลยนะทุกคนไปด่าเขาทั่ว อันนี้ไม่เอานะ เราขอโทษด้วยโหถึงกับขอโทษนะทุกคนดูดิ ดูดิถึงกับขอโทษอ่ะมาท้าผมหนึ่งหนึ่งอ่ะแล้วขอคืนได้ไหมไม่ ไม่กินไปแล้วเออกินไปแล้ว กินไปแล้วนี่จัดไปแล้วแบบมีแต่คนบอกว่าผมเตรียมผมไม่ได้เตรียมอ่ะดูดิมันมีแต่แบบพวกฝรั่งอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่าแบบทำไมถึงคิดว่าผมเตรียมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนคิดอย่างนั้น โหนายดูดิเราจะไม่ด่าแล้วตอนแหล เดี๋ยวก็ด่าอีกนี่จัดไป เราไม่ชอบคนโกหกนะฮะ ผมจะให้ผลพิษมันคืนดีป่าวะทุกคน ผมควรให้คืนไหม ผมไม่รู้อ่ะ ว่าควรให้คืนไหม จริงๆนะผมไม่รู้จริงนะครับทุกคนว่าผมควรให้ผลพิษมันคืนหรือเปล่านะครับ มันบอกว่าเราไม่โกหกด้วยอย่างตึงอย่างตึงมาหนึ่งหนึ่งให้ชนะ ถ้าชนะจะให้คืน จัดไปทุกคน
Nope.
อันนี้เอาฝีมือมาแย่งเอานะเออเอาฝีมือมาแบบมาแย่งเอาเองมาแบบเดิมพันเอาเองได้อ่าโอเค ถ้าแพ้ก็ไม่ให้นะบอกมันก่อน ถ้านายแพ้ผมไม่ให้นะ จัดไปเฟี้ยวๆตึงๆให้ทุกคนไอ้พวกบิดมันต้องเจอคนแบบผมไว้นี่ จริงๆไอ้พวกโลกเอ๋อเนี่ยไอ้พวกโลกเอ๋อมันต้องเจอแบบ คนแบบพี่ท็อปบอกเลยจริงๆ บิดหมดไม่สนลูกใคร โหอะไรโหอะไรก่อนโหอะไร มาออกมา รับคำท้าแล้วนี่จัดไป ตึงๆฮะทุกคนให้ทำไมผมเจอแต่คนแบบ ฝั่งเอ่ออะไรนะผมก็ไม่รู้ว่าฝั่งอะไรเหมือนกันนะครับทุกคนช่างมันแล้วกันนะครับผม เมื่อกี้ทุกคนเกมผมก็มีปัญหาอีกแล้วนะครับแต่ว่าผมก็เข้าเซิร์ฟเดิมมาได้อยู่ดีนะครับทุกคนถามมันก่อนนะฮะ เอาไม่เอาตกลง ผลปีศาจอ่ะ ถ้าไม่เอาผมย้ายเซิร์ฟนะ จัดไปเฟี้ยวๆแล้วก็พิมพ์บอกไปดิ ถ้าแพ้ผมไม่คืนนะ จัดไปทุกคนเฟี้ยวๆเล่นให้ชนะละกันนี่จัดไปทุกคนตึงๆถ้าแพ้ผมไม่คืนมันจริงนะผมพูดตามตรงเลยมันปากดีพวกปากดีต้องเจอแบบหมอท็อปนะฮะพวกปากดีต้องเจอหมอท็อปเว้ยไม่ต้องไปหาเราหมอแจ็คหมอแจ็คแบบ เออหมอแจ็คไม่บิดใครแต่ผมบิดฮะไอพวกปากดีต้องโดนบิดเอาให้ร้องนะทุกคนเอาให้ร้องฟ้องแม่อะจริงๆ แล้วก็พิมพ์ขำไปก่อนห้าห้าห้าจัดไปเฟี้ยวๆมามา มา
Nope.
มาไอผลโมจิมา ตุ้ม อันนั้นแน่ ไอ้ ไอ้บ้าจ้าเฮ้โดนแฮะโดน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 อะโดนเอ้ยโอ้โห โดนบอกเลยโดนเรียบร้อยตุยตุยอ่ะเรียบร้อยแฮะสามทับสามแล้วนะครับทุกคน เอาง่ายมันคือมันแพ้ผมไปแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะมันสู้ผมไม่ได้ตัวเนี้ยมันเล่นสู้ผมไม่ได้เว้ย แต่มันก็ยังจะแบบอยากจะออกมาสู้อ่ะดูดิ มันเป็นเด็กน้อยอ่ะมันเป็นเด็กน้อยมากเลยอ่ะเฮ้ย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 มันชนผมมันชนผม ผมจะคืนผลมันดีป่าวะ ทุกคนผมควรคืนผลไหม ผมเห็นแก่ความสงสารนะคืนผลมาแล้วกันโอ้ยว้าวว้าว skill ว้าวโอ้ skill ว้าว skill ว้าวโอ้ skill ว้าวโอ้ skill ว้าวอือหือเอ้ยเอ้ยเอ้ย อันนั้นแน่ มันฟาดผมยับเลยว่ะดูดิทุกคนมันฟาดผมอ่ะ มันฟาดผมอ่ะดูดิมันฟาดผมเว้ย โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ ตูม อะอะยังไงยังไงอะยังไง อะปะจะเฮ้ยแล้วก็แปลงร่างก่อนนะทุกคน ผมจะต่อยมัน ตุ้ม เรียบร้อยแฮะ ไปทุกคนผมว่าผมคืนผลมันดีกว่านะผมสงสารน่ะ คือเมื่อกี้ตอนผมหลุดเซิร์ฟผมจะบินไปก็ได้นะผมจะย้ายไปเซิร์ฟอื่นก็ได้นะแต่ว่าผมก็จำเลขเซิร์ฟได้อย่างเงี้ยทุกคน ผมจำชื่อเซิร์ฟแล้วก็ search ชื่อเซิร์ฟเข้ามาเนาะ แต่ตอนเข้ามารอบแรกก็คือที่หลุดไปรอบแรกตอนค้างอะทุกคนก็คืออันนั้นจอยกลับมาได้แต่ว่าพอรอบที่สองก็คือผมจอยกลับมาเซิร์ฟเดิมไม่ได้แต่ว่าผมจำเลขเซิร์ฟได้เว้ย โหอะไรวะ โหอะไรก่อน เรายังกากอยู่เลยเออแล้วปากดีทำไมกากแล้วปากดีทำไม กากแล้วปากดีทำไม จัดไปทุกคน ถามมันก่อนแล้วกันนะฮะ ทีหลังอย่าปากดีเข้าใจปะ เด็กโปกนะฮะจัดไปเฟี้ยวๆเราขอโทษโอ้โหเราจะไม่ทำแล้ว <laughs> ผมสงสารไปหมดทุกคน ผมสงสารมันจริงนะมามามาเอาคืนมามาเอาคืนบอกมันดิมาเอาคืนไป เออมาเอาคืนไปมาเอาคืนไปมาเอาคืนไปมา มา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  ตรงนี้ดิตรงนี้ดิมันไปไหนอะอ่ะมันไปไหนอะมันไปไหนอะ ไม่เอาเหรออ่ะไม่เอาเหรอเอา เราจะปรับตัวแล้วโหดูดิทุกคน สงสารมันจริงนะเนี่ยดูดิ มันจะไปเทรดกับใครมันรู้ไหมว่าไม่ใช่ผมอะ มันรู้ไหมทุกคนว่าไม่ใช่ผมที่มันนั่งเทรดกันอยู่อะ มันรู้ป่าวะ <laughs> มันรู้ไหมอะ อ่ะนั่งอ่ะให้ผลพิษมันคืนไปแล้วกันนะครับทุกคน ผลพิษกับผลอะไรอ่ะผลพิษกับผลประตูใช่ไหม อ่ะผลพิษกับผลประตูอ่ะ จัดไปเออเอาคืนมาเอาคืนมาแลกแลกแลกคืนแลกคืนนะฮะ สงสารนะทุกคนแบบจะแจ้งตำรวจจับด้วยอ่ะ ผมอย่างชอบเลย เจอเด็กแบบไทยคิดอะทุกคนวันนี้ผมมาเจอไทยคิดนะ ไม่ใช่กูให้มึงแล้วกูด่าเอ้ยมาด่ากูนะ ขอบคุณครับเออเออดีมาก เออก็ดีนะทุกคนที่แบบมันมันยังรู้สึกผิดมันยังสำนึกอ่ะ <laughs> มันยังสำนึกอ่ะดีนะทุกคนมันยังสำนึกเว้ยโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ไอตัวนี้ก็สำนึกแล้วน่าน่าจะสำนึกแหละดูทรงอ่ะแม่งจะแจ้งตำรวจจับกูเฉยไอเวนแม่แค่ผลปีศาจอันเดียวจะแจ้งตำรวจจับอย่างชอบเลยโอเคทุกคนก็นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมและก็นะครับเดี๋ยวก่อนจบคลิปขออนุญาตนะไปสุ่มผลปีศาจสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะปะจะเฮ้อะนะฮะมันมีน้องคนนึงบอกว่าให้เดินหมุนสิบรอบไว้อาจัดไปผมจะเดินสิบรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเอาเอาผิดสูตรห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจัดไปสุ่มเลยนะทุกคน จัดไปเฟี้ยวๆอือหือไอสูตรหมุนสิบรอบอย่าไปหานะทำนะทุกคนอืม อย่าไปหาทำพูดตามตรงนะเฮ้ยทุกคนผมจะแกล้งผมจะแกล้งพวกนี้ว่าผมสุ่มได้ผลเสือมา ไหนผลเสือวะ นี่ผมจะแกล้งนี่ นี่แกล้งแกล้งนี่นี่นี่หือหือหือ ตึงตึงตึงจัดตึงจัดตึงจัดได้ผลเสือนี่ดูดูไอ้น้องดูดู จัดไปตึงตึง พิมพ์บอกอันนี้ส่งท้ายแล้วกันนะฮะทีหลังอย่าปากดี จัดไปเฟลๆครับทุกคนโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าน้องๆอยากให้พี่ท็อปทำคอนเทนต์อะไรทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว